สวัสดีครับวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการอุด EGR นะครับ หลายคนถามนะครับว่าอุด EGR ดีไหมมีผลเสียอะไรไหม แล้วก็มันมีหลายคำถามนะครับ แล้วก็หลายปัญหาโลกแตกนะครับ บางคนก็บอกว่าอุดไม่ดี บางคนก็บอกอุดดีนะครับ บางคนก็บอกใช้น้ำมันเครื่องดีๆก็จบ แต่ผมบอกตรงนี้เลยครับว่าอุดดีที่สุดครับ แต่ข้อเสียก็คือมันมีมลพิษต่อภาวะโลก แต่ว่ามันดีต่อรถเราครับ มันทำให้หนึ่งน้ำมันเครื่องไม่ดำเร็วสองทำให้เขม่าในเครื่องยนต์น้อย อัตราการสึกหรอน้อย แล้วก็ การเสื่อมสภาพของรถน้อย ไอดีก็จะไม่ตันนะครับ ถามว่าทำไมการสึกหรอมันน้อยนะครับ ดูนะครับ นี่มันตันแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันตันเพราะว่าเกิดจากเขม่าของไอเสียนะครับคำว่า EGR เนี่ยครับมันคือการเอา ไอเสียวนกลับมาใช้ใหม่นะครับ เพื่อลดมลภาวะโลกนะครับ แล้วก็มันจะเอาเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเอาของเสียนะครับ เข้ามาในเครื่องยนต์นะครับ มันทำให้เป็นเนี่ยตะกอนทรายนะครับ มันทำให้เครื่องหลวมไวนะครับ น้ำมันเครื่องดำนะครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ทำให้รูไอดีพวกเนี้ยมันจะตัน พอมันตันปุ๊บรถก็จะอืดกินน้ำมันนะครับ เห็นไหมดูดูไอดีที่เครื่องเห็นไหมครับ ดูดูสภาพแต่ละรูเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย มันจะทำให้เครื่องหลวมไวเพราะมันตะกอนทรายมีแต่ขี้ทรายครับ แล้วก็ กินน้ำมันเครื่องบ้างนะครับ ถ้ามันหลวมอ่ะนะครับ แบบนี้ควรจะอุดนะครับ แล้วหลายคนถามว่าอุดแล้วมีข้อเสียไหมผมบอกเลยไม่มีครับ มีแต่ข้อดีนะครับ ต่อให้คุณใช้น้ำมันเครื่องโคตรพ่อโคตรแม่ดีขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่อุด EGR ยังไงแม่งก็เป็นตะกันนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องดำไวนะครับ อย่าไปเชื่อมันว่าใช้น้ำมันเครื่องดีไม่ต้องอุดก็ได้ มันมโน เชื่อนี่ดูครับเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นก้อนแข็งๆนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยการที่คุณบอกว่า ผมถามว่าการที่มันเอาของเสียกลับมาใช้ใหม่ครับ เหมือนคุณนะครับ ขี้แล้วเอาขี้มาแดกครับเออเหมือนกัน มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นควรอุดเพื่อไม่ให้อากาศมันสะอาดนะครับ แล้วก็ให้อากาศมันดี เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าอุด EGR ดีที่สุดครับ มีแต่มีแต่ผลดีต่อเครื่องยนต์ แต่มีข้อเสียกับมลภาวะโลกเท่านั้นเองครับ แล้วแต่ดุลพินิจไอ้พวกโลกสวยไปไกลส้นตีนนะครับ